โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ผมกับ JtoshiKung Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ วันนี้เราอยู่คนเดียวนะผมว่า ในส่วนของคิวเนี่ยไม่มานะครับผม ช่วงนี้คือผมกับคิวเนี่ยไปโรงเรียนสลับวันกันนะครับ วันนี้ผมว่างนี่คิวก็จะไม่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวช่วงนี้จะอัดคลิปคนเดียวก่อนนะครับผม โอเค มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็เราอยู่กันที่ stage เท่าไหร่วะ stage 4แล้วนะครับผมไปรีบๆโดดกันดีกว่า เห็นคำพูดข้างบนหัวแล้วท้อใจเหลือเกิน ฟึบฟึบ เฮ้ย โอ้โหไม่ได้เล่นนาน skill หายไปเลย ไม่ได้เล่น 2-3 วัน อึ๊บ skill เราต้องไม่หายไปทุกคน เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ skill skill ยังได้อยู่เรามี skill กันอยู่แล้วทุกคน ไป ปุ๊บ มันเริ่มนะ ช่วงเนี้ยไม่ร้อนหรอกแต่สักพักนึง อุ่นเชียว ปึ๊บเฮ้ยไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวอีกรอบนึง มันโดดข้ามมันได้ปะ นี่ อ๋อ นี่ทุกคนนี่ต้องมาตรงนี้โดดขึ้นได้ปะ แล้วก็มาตรงนี้ อันเนาะ อันเนาะอันเนาะไอ้ ไปได้เลยป่ะวะอันนี้ไปได้เลย แล้วก็ทุบอย่างนี้ อันเนาะอันเนาะ อะไรความรู้ Minecraft เนี่ย เต็ม10มีอยู่1 <laughs> ผู้เล่น บอกเลยเต็ม10เนี่ยมีอยู่10ดิมมี่ลบ10ฟิว โอ้ย ลูกก้อยติด ฟื้มันก็จะเงียบๆหน่อยนะทุกคนอัดคนเดียว ฟึบฟึบโอเค ฮึบไอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ ตรงเนี้ยทำไมไม่ผ่านวะ ฮะ เป็นไรเนี่ยตรงนี้ โอ้ถ้ารวมกับคลิปเก่านี่83 นาทีชั่วโมงกว่าเลยเนี่ยอุ้ยเมาส์ไม่ขยับ อย่าลืมนะผมว่า บทลงโทษยังเหมือนเดิมนะผมกติกาทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัดนะครับผมสำหรับบทลงโทษ เดี๋ยวนะ ไปโฟวีแป๊บนึง โคโปเลย โคโปเราไม่ถนัดเอาสัก90พอ อันนี้89 90กำลังดี ฟึบฟึบ ปุ๊บอะไรเนี่ย skill หายไปเลย อันเนาะอันเนาะอันเนาะ ตรงนี้แหละ มันต้องไปยังไง มันเป็นช่องแล้วมันก็จะติด มันไม่ติดได้ด้วยเหรอ คือมันไม่ติดได้ด้วยเหรอ โอเคเชื่อแล้ว ตรงกลางตรงกลางทุกคนเล็งตรงกลางดีๆ ปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ มาทุกคนอุ๊ย ปุ๊บปุ๊บ ค่อยๆไปไหม ค่อยๆไปดีกว่าทุกคน ปึ๊บ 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 โอ้โหชักเกอร์ ตรงกลางต้องเล็งตรงกลางต้องเล็งตรงกลาง โอ้ย โอ้โห อย่างยากเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ดีนะไม่เป็นแบบแท่งไอติม เคยเล่นบ้างที่มันจะเป็นแบบแท่งไอติม มันช่าง ยากเย็นซะเหลือเกิน โอ้ย คลิกขวาไม่ทันทุกคน ไป ต้องเล็งตรงนี้ต้องเล็งต่ำต้องเล็งต่ำ เล็งต่ำก็ไม่ได้ ปุ๊บ มันควรจะเปิดนะเมื่อกี้ก็เปิดอ่ะ เออ spawn point spawn point ไม่สนอะไรทั้งนั้นกูจะ spawn point นั่นไง เออ เฮ้ย น้ำพึ่งเฮีย มาอีกแล้วนี่ทุกคน สเต็ปเทพ นี่คือสเต็ปเทพ How do how หักเข้าขวาดีกว่าหักเข้าขวาน่าจะง่ายกว่า ปุ๊บ เอาตามด้านที่ อ๋อ โอเคเข้าใจ อ๋อไม่ใช่หรอ ก็ใช้นี่นะก็คือบล็อกล่องหนนะทุกคน ปุ๊บ ฟึบ ปักกันนะ ปุ๊บ ฟึบ มันแปลกๆนะ ปึ๊บ ความสูงไม่ค่อยเท่าเทียม ไอ้หนืดๆอีกแหละ พุริปุริ พุนิพุนิพุนิจัง อ่ะ เฮ้อ เออ ภูมิใจกับตัวเองได้ไม่นานตกอีกแล้ว กูที่ภูมิใจ ฝัก การแสดงนะทุกคนคำหยาบเป็นการแสดง ปึ๊บ ฮึบ ถ้าไม่โดดก็ไม่ถึง ทำในใจมากมาย ปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องขึ้นต้องขึ้น อยากสปอนเซอร์แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดมากเลยครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ปล่อย W น่าจะถึงเดี๋ยวลองดูอีกที ไม่ได้ ต้อง W แบบยาวเลย ลืมกระโดด W แบบยาวๆ Ctrl W ให้มันได้อย่างงี้สิโอ้อะไร speed หรอหรืออะไร speed มี speed เลย ต้องมุมบล็อกต้องมุมบล็อกแบบมุมบล็อกเลย มุมบล็อก คีคี you love me กูอยากได้ speed 3 โอ้ ผมมีหายด้วยทุกคน บล็อกทองคือ speed ข้างหน้าผมเห็นบล็อกเขียวอยู่น่าจะเป็น jump boost เราใช้ชีวิตกับ speed เราต้องปรับ FOV นะผม FOV เท่ากับ speed speed เท่ากับ อาจจะมึนๆนิดนึงนะทุกคน ทำใจทำใจ นี่แหละเราค่อยเอา FOV ออก ถ้าตกนะ นี่อะไรจะบูท2ปึ๊บ ทำบูทอะง่าย easy speed นะยาก โอเค วิธีคนฉลาดทุกคน เราจะไม่โดด โอ้ ยากนะยากมาก เป็นไปได้ นะ อันหนึ่งชิปอย่างนี้ใช่ไหม ปล่อยชิปปุ๊บโอเคไม่หลุด เฮ้ย ฮาว คำถามในใจมากมาย เดี๋ยวคำสั้นๆคำเดียว how อ๋อนารูโตะ ถ้าไปอย่างเงี้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง กูสาฟุกมาเลย คุย คุย อึบไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ทุกสิ่ง เป็นจริงได้ ด้วยใจ ทุกสิ่งเป็นจริงได้ กูว่าเป็นชั่วโมง ทุกสิ่งเป็นจริง ดีไม่ดีต้องแยกเป็นครึ่ง part กับ part อีกครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ผมอยากใช้สิทธิ์ข้ามนะแต่กูก็ไม่อยาก นั่งทำคลิปบทลงโทษ แค่นี้กูต้องอัด5 นาทีแล้วบทลงโทษ เสร็จไต ไม่ทำเด็ดขาด ฮึ กูยอม เท่าไหร่แล้วนะทุกคนรอบนี้ก็รอบที่6ใช่ไหม รอบนี้เป็นรอบที่6 อึ๊บอ่ะ Adventure ชวบ ชวบ easy โอ้โหทำไมมันอย่างนี้ easy เหลือเกิน กูดิ ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอก ทำไม ไม่ได้แดกกูหรอก เริ่มร้อนนิดๆพากูก็พัดลมจ่อหน้านะทำไมมันร้อนเหลือเกิน โอ้ย so beautiful เงี้ยว อ้าวเฮ้ยอย่าบอกนะมึงให้กูโดดข้าม ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้นะทุกคน มันขึ้นไม่ได้เพราะว่าอันนี้นะเป็น1บล็อกอันนั้นเป็นบล็อกครึ่งนะครับผม เอาจริงดิ แค่นี้ก็จะร้อนจะตายห่าแล้วนะ ยิ่งอยู่ยิ่งยากว่ะ นี่กี่ด่านเนี่ย คลิปยาวแน่เลย ถึง ไม่ มันไม่ถึง เราอันก็เล็กจึ้งนึง Is now here to time challenge Time to challenge challenge ขอโทษ อันนี้น่าจะประชดตัวเองมากไป Hyper speed คนตามเขาก็ตั้งไอ้นี่เนาะ โดดไม่ถึงใช่ไหม โดดไม่ถึง ปึ๊บ กูยอม อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะทุกคน ได้ก็
เป็น รู้อยู่ว่าเขาเก็บของ
ทะลุก็ทะลุบ่ได้ ไปก็ไปไม่ถึง เมียว คนอยู่ตรงนู้นไหม นั่นต้องตัดไป2ช่วงแล้วทุกคน กูอ้ารอเลย ผมลืมเปิดไมค์พูดตั้งนานกูลืมเปิดไมค์ไม่ หมุน ร้อน สมมติถ้ามาตรงนี้โอเคโดนไม่ได้ไปก่อนไป ขอเช็คดูก่อนเผื่อแบบมันไม่ได้จริงๆก็จะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาโดด เมื่อกี้รอบที่8นะครับ อันนี้ได้อยู่หมาเห่าเนี่ย ปึ๊บ ก่อนเดี๋ยวเคทีไปนี่นะ เดี๋ยวเคทีโดดแล้วทุกคนมัน รู้สึกมันยากเกินไป นี้ให้อะไร slow falling นะผม slow falling what why how ฮึบ อ๋อนารุโฮโตะ อ๋อต้องมุมบอกอีกละ กูไม่น่าใส่ ปึ๊บเป็นไงบอกเลยมันต้องเคที ไม่โดดได้เหรอ ไม่หมายถึงว่าโดดตรงนี้มันตรงนี้ได้ อยู่แล้วนะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าต้องนี่อะไร ปุ๊บ โอเคถึงปึ๊บ ไอ อ๋อ แล้วมันเจอดีกว่าจะได้ไอ้นี่หน่อย ตอนนี้นี่น่าจะต้องโดดนิดนึง อันนี้ก็ข้ามครับผม น่าจะข้ามรัวๆเลยแหละเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับ เนี่ยด่านพวกนี้มันค่อนข้างยากมัน เหมือนเอาโปรมาเล่น <laughs> เอากากมาเล่นจริงๆเอากากมาให้เล่นแบบโปรเขาเล่นกัน อายะ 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 อายะอายะ ไม่สนใจบทลงโทษแล้วกูจะผ่านซีรีส์นี้ กูจะรีบๆจบซีรีส์นี้ที จบซีรีส์นี้ไปซะ มา เดี๋ยวทุกคนดู มันเป็นอะไรที่ยาวเหยียดมาก เสร็จไตผมว่าผมไม่มีวันผ่านแน่นอน ดูดิ นี่คือ350ด่านนะครับแล้วดูวันนี้ โอ้โห ใครจะผ่านมา สมมุติว่าโซน5เกียรติ hard ก็รู้ดิ hard เกียรติด้านฟ้านั่นน่ะสิ ลองเล่นด่านนี้ดูทุกคนดูดิ เหมือนมึงสร้างมั่วๆแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันแบบไอ้นี่ โอ้โห ไว้เราจะกลับฟื้นคืนนะครับ ผมว่าไม่สามารถเล่นจบแน่ๆ ดูสิ โอ้โห จอมบูทกับสโลฟอร์ ชินจ้า ลองโดดดู แล้วผมจะลองโดดดูนะผมอุ้ย เดี๋ยวมันไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ๋อ อุ้ยแค่ผ่านว่ะ เงี้ยวเงี้ยว ผมจะขอถือว่าแมปนี้ เรา ปิดผนึกมันไปซะใครที่อยากมาลอง challenge นะผมเพื่อ ใครที่อยากรู้ว่ามันแบบยากจริงไหมอะไรแบบนี้นะเอ้ยทำไมด่านสุดท้ายมันง่ายจังวะ ทำไมด่านสุดท้ายมันง่ายแท้วะ แล้วถ้าโดดมันก็ เฮ้ยทำไมด่านสุดท้ายมันง่ายจังวะ เฮ้ยด่านสุดท้ายมันง่ายจังวะ นี่คือความหันฤโคตรนะครับผม แบบนี้ใครที่อยากมาลอง challenge นะผมเพื่อมาลองว่าเนี่ยมันยากจริงหรือเปล่านะครับผม ใครที่จบ map นี้ได้ลองส่งมาให้ผมดูแล้วถ้าคุณผ่านได้จริงๆผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่โอเราไปดู victory กันอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่า มันยาวเหลือเกิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วย ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดี Victory.